สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยากมาแนะนำโปรแกรมอัดกีตาร์หรือว่าโปรแกรมทำเพลงนะครับก็จะโฟกัสไปในกลุ่มของคนที่อยากจะเริ่มเข้ามาในวงการนี้ หรือจะจริงจังขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นระดับแบบว่าแต่งเพลงเองได้แล้วอยากทำ demo เก็บไว้อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ผมจะเน้นในเรื่องการประหยัดเงินในกระเป๋าของเราให้มากที่สุด อันไหนใช้ฟรีได้ก็ใช้ไปอันไหนที่ควรเสียเงินก็จะเลือกแบบที่คุ้มค่าเงินมากที่สุดครับขอเริ่มที่ฝั่ง Windows ก่อนนะครับกับโปรแกรมที่ชื่อว่า WAVEFORM จริงๆฝั่ง Windows ก็มีให้ใช้ฟรีหลายตัวนะครับแต่ว่าที่ผมเลือกตัวนี้เนี่ยเพราะว่าโปรแกรมมันค่อนข้างเสถียรครับแล้วก็ไม่กินกำลังเครื่องเท่าไหร่ขนาดผมใช้คอมเก่าๆก็ยังรันไหวได้สบายๆครับแต่ด้วยความที่มันเป็นโปรแกรมฟรีครับก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้เท่าไหร่อย่างถ้าเราอยากจะอัดกีตาร์เนี่ยก็ไม่มีจำลองแอมป์ให้ใช้ครับแต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถไปใช้ปลั๊กอินจำลองแอมป์ตัวอื่นได้ก็จะมีทั้งฟรีและไม่ฟรีครับแต่สำหรับ WAVEFORM นะครับก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขามีทั้ง อี คิว Compressor แล้วก็ Delay Reverb อะไรพวกนี้มาให้เราใช้ด้วยถ้าเราแค่อยากจะมาฝึก mix เพลงเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็สามารถใช้ฝึกได้สบายๆเลยครับต่อมานะครับถ้าเกิดเราพบว่าเออเราชอบงานทางด้านนี้แล้วอยากจะจริงจังขึ้นมาหน่อยพร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อโปรแกรมดีๆมาใช้งานเนี่ยผมก็มีแนะนำอยู่สองตัวครับสำหรับโปรแกรมตัวแรกก็คือโปรแกรม REAPER นะครับข้อดีตัวนี้ครับก็คือราคาไม่แพงเริ่มที่หกสิบเหรียญที่สำคัญคือโปรแกรมค่อนข้างเล็กครับแล้วก็เสถียรมากไม่กินกำลังเครื่องแต่ข้อเสียของโปรแกรมนี้ครับก็คือแทบจะมาแต่ตัวไม่ค่อยมีอะไรใช้งานเท่าไหร่แต่อย่างพวก อี คิว Compressor อะไรพวกนี้ที่ให้มาก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับแต่ว่าแนะนำไปหาตัวอื่นใช้จะดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดเรามีปลั๊กอินที่เราชื่นชอบแล้วใช้งานประจำอยู่เนี่ยเราสามารถนำมาใช้ร่วมกับตัวนี้ได้เลยครับซึ่งมันก็ทำงานได้ดีไม่แพ้กับโปรแกรมแพงๆตัวอื่นเลยครับแล้วโปรแกรมเสียเงินตัวต่อมาที่อยากจะแนะนำก็คือ Cubase Element ครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวถูกสุดของ CUBASE ครับแต่ถูกสุดของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ สี่พัน ก็จะมีจัดโปรโมชั่นบ้างเป็นบางช่วงสำหรับ CUBASE ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ระดับสากลนิยมใช้กันมากเลยครับห้องอัดเล็กห้องอัดใหญ่ก็ใช้ตัวนี้กันทั้งนั้นเลยสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับจ่ายไป สี่พัน ก็ได้ทุกอย่างมาค่อนข้างครบเลยครับไม่ว่าจะเป็น อี คิว Compressor จำลองแอมป์หรือพวกจำลองเครื่องดนตรีต่างๆก็มีมาให้ค่อนข้างครบครันครับสามารถเอามาทำ demo ได้ mix จบในตัวเดียวได้เลยแต่ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวผมขอเลือก REAPER ดีกว่าครับเพราะส่วนตัวผมใช้อัดแค่กีตาร์ไม่ได้ใช้จำลองพวกเครื่องดนตรีอื่นๆเลยเก็บเงินส่วนต่างไปซื้อปลั๊กอินจำลองแอมป์ดีๆจากค่าย Neural อะไรพวกนี้ดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดผมจำเป็นที่จะต้องใช้เสียงเบสกับกลองเนี่ยผมขอไปเลือกซื้อ Library Pack ที่มันเป็นเฉพาะแนวดีกว่าอย่างเช่นเสียงเบสเสียงกลองที่เป็นแนวร็อกอะไรพวกนี้จริงๆเราจะใช้ที่เขาให้มาคู่ตัวก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมานั่ง mix เองอะไรเองเพื่อให้เสียงมันไปในทิศทางแนวที่เราเล่นแต่ผมขอเลือกไปซื้อแบบสำเร็จรูปดีกว่าครับเพราะว่ามันใช้งานได้เลยแล้วเสียงก็ดีด้วยไม่ต้องมาปรับแต่งอะไรให้วุ่นวายเลยต่อมาก็จะเป็นฝั่ง Mac นะครับผมขอแนะนำตัวนี้ตัวเดียวเลยก็คือ UAD LUNA ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินผมขอแนะนำตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลยข้อดีของโปรแกรมตัวนี้เลยครับคือเสถียรมากและส่วนของฟรีที่เขาให้มาก็ถือว่าใช้ได้เลยครับตัวแรกก็จะเป็นตัว Tape Oxidize ซึ่งผมมองว่ามันก็เหมือนคล้ายๆฟิลเตอร์ครับที่ทำให้เราแบบเรา feeling เหมือนเราอัดผ่านเทปอะไรอย่างเงี้ยต่อมาก็จะเป็นตัวจำลองเครื่องดนตรีครับแต่เท่าที่ดูรีวิวมาเนี่ยก็ถือว่าเขาให้มาอย่างครบครันอยู่นะครับขนาดของฟรียังให้มาเยอะเลยมีมาให้หลายเครื่องดนตรีเรียกว่ามาทำ demo จบได้เลยแต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเรามีแนวที่เราตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนี่ยเราไปซื้อ library เฉพาะทางเลยดีกว่าต่อมาก็จะเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับซึ่งต้องจ่ายประมาณสี่ร้อยเหรียญฟังดูก็แบบโอ้โหแม่งโคตรแพงเลยแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือโคตรเทพเลยนะครับเพราะว่าเหมือนยกสตูดิโอใหญ่ๆมาไว้ในเครื่องคอมเราเลยสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น อี คิว Compressor ของ เอ พี ไอ อี คิว ของ Pultec Compressor แอล เอ ทู เอ ซึ่งแต่ละตัวที่ว่ามาเนี่ยก็ใช้อยู่ในเพลงดังๆที่เราฟังๆกันทั้งนั้นเลยครับถึงแม้มันจะเป็นแค่ปลั๊กอินแต่ค่ายนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องการจำลองมาให้ได้แบบใกล้เคียงอนาล็อกมากซึ่งพูดตรงๆครับก็มีน้อยคนมากที่จะมีโอกาสได้ไปจับอุปกรณ์ระดับนั้นรวมทั้งตัวผมเองด้วย ได้ลองเล่นในปลั๊กอินคุณภาพดีๆแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ จริงๆก็ยังมีปลั๊กอินตัวอื่นมาให้ใช้งานอีกด้วยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มราคาเลยครับ คือถ้าเกิดใครชอบ mix เพลงแล้วอยากทำงานสาย mix เพลงผมเชียร์ตัวนี้ขาดใจเลยครับจ่ายทีเดียวจบจริงๆ เอาไปทำงานหากินได้สบายๆเลย แต่ชาว Windows ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ผมเชื่อว่าอนาคตเขาต้องทำมาให้ใช้อย่างแน่นอน เพราะอย่าง Audio Interface ตัวท็อปของเขาอย่าง Apollo เนี่ยยังแยกเป็นทั้งฝั่ง Mac แล้วก็ พี ซี เลยสำหรับในส่วนของปลั๊กอินนะครับขอเริ่มในส่วนของ อี คิว Compressor ก่อนสำหรับของฟรีนะครับผมขอแนะนำอยู่ สอง ค่ายคือ Analog Obsession กับค่าย TDR เพราะที่ผมลองมาเนี่ยคือให้ใช้ฟรีแล้วก็ดีจริงๆเลยครับไม่กักแต่สำหรับเวอร์ชันเสียตังค์เนี่ยถ้าเกิดใครใช้ UAD Luna ผมแนะนำให้ซื้อตัว Luna Pro ไปเลยครับอีกค่ายหนึ่งก็คือจากค่าย FabFilter ครับแต่นี่คือแพงเลยครับแต่ว่าก็ดีจริงเช่นกันแต่พูดตรงๆว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปรับจ้าง mix เพลงอะไรเงี้ยใช้แค่ของฟรีก็พอครับเก็บเงินไปซื้อ Audio Interface กับมอนิเตอร์ดีๆใช้ดีกว่า คือขอให้ต้นทางเราอัดไปดี อี คิว Compressor เนี่ยมันก็คือแค่ตัวจบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับไม่จำเป็นต้องใช้เยอะสำหรับปลั๊กอินจำลองแอมป์กีตาร์เนี่ยผมเชียร์อยู่ค่ายเดียวเลยครับก็คือจากค่าย Neural DSP ซึ่งตัวที่แนะนำก็จะเป็นของตัว Cory Wong ครับเพราะว่ามันอัดได้ทั้งกีตาร์แล้วก็เบสหรือใครมีพวกก้อนจำลองแอมป์อย่างพวก Strymon Iridium อะไรพวกเนี้ยเราก็อัดแบบต่อตรงไปเลยแล้วเราก็ใช้ Delay Reverb จาก Cory Wong นี่แหละแต่ถ้าเกิดเราอัดพวกแนวเมทัลอะไรพวกนี้ก็ลองดูครับมีหลายตัวให้เลือกใช้จริงๆโปรแกรมพวกนี้มันก็มีให้เลือกใช้งานอย่างมากมายแต่ผมก็พูดในส่วนของผมที่เคยผ่านมือมาบ้างหวังว่าก็น่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับสวัสดีครับ